เรียนครับเราจะมาดูเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์กันต่อนะครับดูสิเรียนถึงไหนละ สองตอนแรกที่เราเรียนผ่านไปก็เป็นเรื่องมวลอะตอมมวลโมเลกุลนะครับนี่จะเข้าตอนที่3ตอนที่3นี่จะเป็นเรื่องของโมลนะครับโมล มาดูความหมายกันก่อนเลยว่านะฮะดูความหมายก่อนเลยนะครับว่า1โมลเนี่ยมันหมายถึงอะไร อะไรคือ1โมล1โมลคืออะไร เขาว่ากันว่า1โมลของสิ่งใดๆมันหมายถึงสิ่งของนั้นๆจำนวน 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ชิ้น ก็ประมาณ6แสนล้านล้านล้านชิ้นนะครับเนี่ยครับ อะไรก็ช่างเถอะถ้ามันมี6แสนล้านล้านล้านชิ้นเราก็เรียกว่ามันมี1โมลจำไว้นะครับ มันก็ใกล้ๆกัน1โหลเรียน แต่ว่า1โหลนี่มันหมายถึงกี่ชิ้นเรียนครับ12ชิ้นอะไรก็ช่างถ้ามันมี1โหลเรียกว่ามันมี12อันถ้ามันมี12อันก็เรียกมันว่ามี1โหล อย่างเช่นถ้านักเรียนมีเสื้อ1โหลก็แสดงว่านักเรียนมีเสื้อกี่ตัวครับเรียนครับ12ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่1โมลมันไม่ได้หมายถึง12 1โมลนี่มันหมายถึงเท่าไหร่ครับเรียนครับ6แสนล้านล้านล้านชิ้นนะครับเรียนครับเช่นถ้านักเรียนมีควาย1โมลก็แสดงว่านักเรียนมีควายอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ยครับก็6แสนล้านล้านล้านตัวนะครับไม่รู้จะเอาไปกินหญ้าที่ไหนเลยนะครับเนี่ยครับควายขนาดเนี้ยนะฮะ เอาละนี่คือ1โมลหนังสือมีนะหนังสือมีไฮไลท์ไปเลย1โมลของสิ่งใดๆหมายถึงสิ่งนั้นๆจำนวนกี่ชิ้นครับเนี่ยครับ6แสนล้านล้านล้านชิ้น 6.02 คูณ 10 23 ชิ้นจำไว้นะจำไว้ เอาไฮไลท์ไปหนังสือมีนะฮะ